สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเข้าดูตำแหน่งงานว่างของบริษัทจัดหางานนะคะ ที่จะส่งคนไปทำงานต่างประเทศเนาะอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้พิมพ์คำว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะคะ แล้วกดค้นหาได้เลยค่ะ แล้วกดเข้าลิงก์แรกเลยนะคะอ่าลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซี นะคะ หรือว่า โฮมกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะคะ ของกรมการจัดหางานเนาะ อ่ะ พอกดเข้ามาปุ๊บจะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เลื่อนลงนิดนึงเนาะ แล้วจะเห็นเมนูข่าวประชาสัมพันธ์ทั่วไป ข่าวประกาศรับสมัคร ข่าวประกาศและหนังสืออนุญาตให้รับสมัครคนหางาน อ่ะ พอถึงตรงนี้เนี่ย ให้เลือกข่าวประกาศและหนังสืออนุญาตให้รับสมัครคนหางานนะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปนิดนึง แล้วก็จะเห็นข่าวประกาศมากมายเลยนะคะ อ่ะ ให้เราดูตำแหน่งเนาะ แล้วก็ดูว่าเขารับเพศชายหรือเพศหญิงนะคะ จำนวนเท่าไหร่ และที่สำคัญเลยคือประเทศอะไรนะคะ อ่ะ อย่างวันนี้นะคะ แอดจะเลือกเป็น อ่า ข่าวประเทศกรีซเนาะ เห็นหลายคนสนใจเลยทีเดียว อย่างที่บอกเนาะว่าให้ดูตำแหน่งก่อน แล้วก็ดูว่าเขารับเพศชายหรือเพศหญิง อย่างงานเนี่ย มันไม่ได้จำกัดว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เขาวงเล็บแค่ว่าหนึ่งร้อยคน อ่ะ แล้วก็ตำแหน่งอะไร อ่า มีการเพาะปลูกในโรงเรือนปศุสัตว์ แล้วก็งานอื่นๆอีกมากมายนะคะ รับ อ่า รับเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ อ่ะ เข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะ อ่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นหนังสืออนุญาตให้รับสมัครคนหางานนะคะ ห้ามเรียกเก็บเงินเลยนะ จนกว่าเราจะได้บิน ได้ทำสัญญงสัญญาอะไรกันเรียบร้อยแล้วแหละเนาะ อ่ะ อันดับแรกเข้ามาก็จะเห็น ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ อ่ะ เข้ามาก็จะเห็นชื่อนายจ้างแหละ นายจ้างอยู่ฝั่งนู้นนะ อ่ะ นายจ้างชื่ออะไร ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ของประเทศกรีซเนาะ อันดับที่สองที่จะให้โฟกัสนะคะ ก็คือประเภทอุตสาหกรรมเนาะ เขาก็เขียนว่า อ่า เป็นงานเกษตรกรรมนะคะ อ่า บริษัทที่ อ่า ได้โควต้ามานั่นแหละเนาะ หรือว่าจะจัดส่งเราไปทำงานนะ คือบริษัทนี้นะคะ อ่ะ มีใบอนุญาตเลขที่เท่านี้เนาะ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลขที่เท่านี้นะคะ อยู่ที่ อ่า กรุงเทพเลยเนาะ ส่วนเบอร์โทรขออนุญาตซูมนิดนึง หลายคนจะถามเลยว่าเบอร์โทรอยู่ตรงไหนนะคะ เบอร์โทรจะอยู่ต่อจาก อ่า ที่ตั้งของบริษัทนะคะ อยู่จังหวัดอะไร แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ โทรไปเบอร์นี้เลยนะ ไม่ต้องไปโทรไปเบอร์อื่นนะคะ อีกนิดนึงแล้วกันนะคะ อยากให้ ดูวันรับสมัครเนาะวันเปิดแล้วก็วันปิดให้ดีๆนะคะ อย่างเช่นหนังสือตัวเนี้ยมันเปิดรับตั้งแต่วันที่ แปด กันยาถึงวันที่เท่าไหร่นะ ถึงวันที่ หก พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ดูตำแหน่งดูอัตราดูจำนวนคนดูอัตราค่าจ้างให้ดีๆนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือสาระสำคัญของการจ้างงานอันนี้อ่านเอานะไม่อ่านให้นะ <laughs> แล้วก็ดูหมายเหตุด้วยว่าเนี่ยเขาห้ามเรียกหรือห้ามรับค่าบริการค่าใช้จ่ายหรือผลประโยชน์ใดๆจากคนหางานเด็ดขาดนะคะ จนกว่าจะได้เดินทางละกันเนาะขอให้ท่านโชคดีค่ะ